สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ 15 ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือ ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และที่สุดท้ายกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 18 ตุลาคม มวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนค่ะ จะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบน ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ภาคเหนือตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ และภาคตะวันออกค่ะ และในช่วงวันที่ 19 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม อากาศแปรปรวนค่ะ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มีกระแสลมตะวันออกในระดับกลาง พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งบริเวณ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ ขอให้ระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย